สวัสดีครับ สงกรานต์ปีนี้เฮาก็จัดกันเลย <laughs> เอาจีนมาปิ้งครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ปิ้งให้มันแฮมๆกรอบๆไปเลยนะครับผม นี่เฮาก็จะแปลงสองอย่างครับอ่าแบบคั่วอันนี้แบบขมครับ แจ่น้ำเพี้ยไว้เลยนะครับอ่าเพื่อให้ ความขมมันเข้านะครับนี่เฮาก็จะแจ่น้ำเพี้ยไว้สักกำนะครับ คือจีนมันอิ่มน้ำเพี้ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาโซะเอามากวนนะครับ น้ำพริกลาบก็เตรียมไว้แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเอาแบบนี่ครับใส่น้ำเพี้ยเป็นอย่างน้อยครับ วันนี้เราได้มือลาบนะครับ จากนราธิวาสมานะครับ โอ้โหอย่างเซียนเลยครับปีดาบโหนงนะครับเนาะ <laughs> ดาบโหนงแห่งเมืองใต้นะครับโอ้ตันจะโซลาบครับ อันนี้เป็นน้ำออมครับผม อ่าเริ่มก้นไปเลยครับอ่าอย่างเซียนนะครับอ่าปีดาบโหนงก็ก้อยก้นก้อยจิ้มไป จางได้ใส่นั่นนะครับ อ่าก็ก้อยก้นไปก่อนนะครับผม สำหรับอันที่แจ่น้ำเพี้ยสักกำเขาก็จะโซ่ครับนี่ผักกับลาบนะครับผม มีหลายอย่าง <laughs> นี่ใส่บ่ต้องนักเด้อนะครับ อันนี้เมนูเสร็จแล้วหนึ่งอย่างครับ อันนี้แบบบ่ใส่น้ำเพี้ยนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะไปคั่วหูเนาะ อันนี้น้ำออมครับ เดือดมาลดบดบัดมาลดบดบัดเนี่ยครับ แต่เขาจะแปลงว่าขมน้อย เวลาหีบมันอร่อยครับ อันนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เป็นมื้อลาบจากนราธิวาสนะครับ เดือนจีปีในปีใหม่นะครับมื้อไหนปะกันเตือนี่ปีดาบโนงนะครับผม นี่น้ำออมครับ สูตรพิเศษใส่ขี้เยอะๆครับ ใส่ขี้ควายหลายๆนะครับ อ่าตักจิ้มก่อยจิ้มไปนะครับ อือหืออาจจะจับแล้วนี่นะ มาดูไส้ย่างของเขานะครับ อันนี้ถ้าจะเป็นจีนนะครับเนาะมันจะไส้เด้อครับ ย่างแฮมๆเลยครับอ่าก่อยย่างไป คดหัวมือไกลๆน้อย เวลาซอยให้ตัวเก่าเนาะแต่เวลาซอยให้คนอื่นคดหัวมือทีน้อยนะครับคือตอนน้อยๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเพี้ย อ่าแล้วกินยาฆ่าพยาธินี่ครับ มันก็จะมียาฆ่าพยาธิเนี่ยสักน้อยนะครับเนาะ อืมบักกินกับบ่ปึ้งเนาะ โอ้เอาอย่างน้อยครับ เอาไหลบ่ได้ วันนี้ต้องยืนระยะให้ได้ครับ มันปีใหม่ อืม อืม อีกา อย่างคือ สุดยอด มาถึงขั้นตอนพิเศษของเขานะครับ อ่า ก็ค่อยก้นไปจิ้มไปนะครับ จางได้ใส่นั่นหวยพักเข้าไป นี่ ก้อยจิ้มแล้วครับ ได้ตีก็ อ่า สงสัยจะได้ตีละนะครับ อืม ลาบยำมะเจ้าครับ แก้ขาวอย่าน้อยนะครับเนาะ บ่ต้องแก้หลายครับ เดี๋ยวเขาจะไปหลายตีอยู่ก้าวันนี้นะครับ ก้อยก้นไปวื่นซ้ายวื่นขวาหั่นครับ ตักขวาไหนจิ้มอย่าน้อยเนาะ เฮ้ย อย่างคือ
อ่าโอเค ความสุขของคนเมืองมีแต่เงี้ย
สงสัยจะจางขมครับ อ่า ใส่ผงปรุงรสอย่าน้อยนะครับ ยาฆ่าพยาธิก็ก้อยจอยกันไปแจกกันไป เอาขมนักๆครับ อ่า ยิ่งขมยิ่งล้ำครับ ก้นเข้าไป อื้อหือ สำหรับสามนี่ห้ามคั่วเด็ดขาดครับ ถ้าคั่วแล้วยุงพ่อง อันนี้คั่วเรียบร้อยครับ อันตีโซ่ตะกี้เนาะ แต่นี่เปิ้นว่าห้ามคั่วไอ้ครับ มันจะผิดประเพณีเปิ้น อันนี้ก็ค่อยก้นไปจิ้มไปนะครับ อ่า ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น้ำจิ้ม นี่แกงอ่อมครับ สำหรับอันนี้ลาบคั่วนะครับ อันนี้จีนปิ้ง อ่า มีหลายอย่างครับ มาเด้อครับผมแม่พี่น้อง กินข้าวน้ำจำข้าวงายด้วยกันเด้อครับ สวัสดีครับ
โซเชียล